สวัสดีครับ ร้าน 24you วันนี้จะมาแนะนำสินค้าเป็นสกูตเตอร์ยี่ห้อ Sealup รุ่น Q8 ตัวนี้จะเป็นล้อขนาด 10 นิ้ว เป็นมอเตอร์หลังนะครับ มอเตอร์ขนาด 500 วัตต์ 48 โวลต์ มาพร้อมกับดิสเบรกครับ แล้วด้านหลังเนี่ยก็จะมีโช้คคู่หลังนะครับสองข้าง รับแรงกระแทกด้านหลังนะครับ ส่วนล้อหน้าครับ ก็จะมาขนาด 10 นิ้ว แล้วก็โช้คคู่หน้านะครับ รับแรงกระแทกได้ค่อนข้างดีมากๆ แล้วก็มาพร้อมดิสเบรกด้านหน้า SEALUP Q8 รุ่นนี้นะครับ จะมาพร้อมกับไฟเพื่อความปลอดภัยและความสวยงามกระพริบ แล้วก็พร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ เป็นไฟวิ่งเป็นไฟ Sequential Light นะครับ ตัวนี้ครับที่ให้มาเป็น 500 วัตต์ 48 โวลต์เนี่ย จะมาใช้คู่กับรุ่นนี้ 10 ml นะครับ 10 ml เนี่ยจะทำให้รถคันนี้วิ่งได้ในระยะทางต่อเนื่องนะครับ 50 กิโลเมตร ในการชาร์จเต็ม 1 ครั้งครับ เร็วได้สูงสุดนะครับ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ SEALUP Q8 นะครับ มาพร้อมกับเก้าอี้นั่งนะครับ ที่สามารถปรับสูงต่ำได้ แล้วก็สามารถพับเก็บได้ เวลาเราต้องการจะพับเก็บนะครับ ตัวนี้มาพร้อมโช้คเวลาที่เราตกหลุมหรือมีแรงกระแทกมา เราสามารถที่จะ support น้ำหนักผู้ใช้ผู้ขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลครับ ตัว SEALUP ตัวนี้ตรงคอนะครับ สามารถปรับขึ้นลงตามความสูงของผู้ใช้งานได้ครับ ไฟหน้าเป็น LED พร้อมกับเลนส์เพื่อทำให้สว่างแล้วก็ขับขี่กลางคืนปลอดภัยครับ ยามค่ำคืนครับ มีไฟท้ายนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ พร้อมเวลาเบรกจะมีไฟสว่างมากขึ้นครับ ตัวนี้เป็นชุดควบคุมไฟเปิดปิดนะครับ สวิตช์เดียวสามารถควบคุมได้ทั้งคันครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยวขวาครับ ไฟเลี้ยวซ้าย ตรงนี้จะเป็นแตรครับ ตัวนี้เป็นชุดจอควบคุมนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดครับ จะบ่งบอกถึง 1 คือความเร็วนะครับ ตรงนี้จะเป็นเกียร์ ตรงนี้มีโหมดทั้งหมด 3 เกียร์นะครับ ตัวนี้เป็นระยะทางที่วิ่งสะสมมาครับ แล้วก็บอกแบตเตอรี่ครับ ส่วนโหมดครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเปลี่ยนเกียร์ เวลาเปลี่ยนเกียร์กด 1 ครั้งครับ จะไล่วนตั้งแต่เกียร์ 1 เกียร์ 2 และเกียร์ 3 ครับ เกียร์ 1 เนี่ยสามารถทำความเร็วนะครับ ได้ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ส่วนเราเปลี่ยนโหมดเป็นเกียร์ 2 ก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้เลยในขณะขับนะครับ จะทำความเร็วได้สูงสุดครับ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ส่วนเกียร์ 3 ครับ สามารถทำความเร็วได้สูงสุดเลยครับ ก็คือประมาณ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถึงไม่เกิน 60 กิโลเมตร แล้วแต่น้ำหนักผู้ใช้งานครับ ในชุดจะมีรีโมทมาให้ 2 ชุดนะครับ เป็นรีโมทกันขโมย รีโมทตัวนี้สามารถที่จะล็อกรถ เพื่อป้องกันการขโมยหรือการเคลื่อน พอเคลื่อนปุ๊บจะมีเสียงครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม unlock ครับ ปลดล็อกเวลาเราต้องการจอดในบ้าน ไม่ต้องการให้มีเสียงครับ ส่วนตัวนี้เวลาเราไปจอดที่ไหนครับ ต้องการให้เขาส่งเสียงร้องว่ารถอยู่ที่ไหน เรากดตรงนี้ 1 ครั้งครับ ปุ่มสายฟ้าก็คือปุ่มสตาร์ทรถครับ สามารถสตาร์ทรถได้จากรีโมททันทีได้เลยนะครับ โดยการกดปุ่มสายฟ้า 2 ครั้งครับ ในการพับรถ SEALUP Q8 นะครับ ตรงนี้ก็คือให้เลื่อนนะครับ พับตัวแฮนด์ลงไปได้ครับ มันจะมีลูกศรเราดันออกครับ 2 ข้างครับ จากนั้นเรามาลดระดับของตัวคอ โดยการปลดล็อกตรงนี้ครับ แล้วก็เลื่อนลงมา จากนั้นนะครับ เราก็มาพับ ตัวเบาะเก็บออกนะครับ โดยการ 1 ครับ ปรับลดความสูงของเบาะลงมาครับ 2 ครับ ปลดล็อกตรงนี้ครับ หักลงมาครับ 3 ครับ ตรงใต้เบาะเนี่ยครับ มันจะมีตัวคันโยกครับ ให้โยกหักออกครับ จากนั้นครับเราก็มากดตรงสวิตช์ตรงนี้ครับ มันจะมีตัวกรล็อกอยู่ กดเข้ามานะครับ มันจะสามารถหักตรงนี้ ล้มลงมาได้ครับ พอเราพับเบาะเก็บนอนราบอย่างนี้แล้วนะครับ จะสังเกตว่ามีสลักตรงนี้เป็นปุ่มสีแดงครับ เราสามารถที่จะดึงสลักตรงนี้ดึงออกมาตรงๆนะครับ ใช้แรงนิดนึงครับ แล้วก็หักตัวคอพับลงมาได้เลยครับ ค่อยๆหย่อนลงมานะครับ กดลงมาครับ จะมีเสียงดัง เพื่อล็อกครับ จากนั้นเราก็สามารถที่จะ พับขาแล้วก็หิ้วไปได้เลยครับ เวลาเราจะกางตัวสกูตเตอร์ออกมานะครับ มาที่ตัวสลักล็อกครับ เราดึงสลักล็อกออกนะครับ แล้วเราก็ยกตัว คอสกูตเตอร์ตั้งขึ้นครับ เรามาทางด้านหน้าสกูตเตอร์นะครับ เอาขาเนี่ย ยันล้อไว้นะครับ แล้วก็ดึง จนมีเสียงดัง แป๊กนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกคอสกูตเตอร์ครับ จากนั้นครับ เอาขาตั้งขึ้นครับ แล้วเราก็ เอาเบาะตั้งขึ้นครับ โดยการ ตัวสลักล็อกตรงนี้ครับ ดันขึ้นเพื่อพับ ให้มาสุดตรงนี้แล้วก็ทำการตรงนี้ล็อกลงมาครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ แล้วก็ปรับความสูงของเบาะ ตามความสูงของผู้ใช้งานครับ พอได้ความสูงแล้วเนี่ยเราก็ล็อกตรงนี้ครับ นั้นครับมาที่ตัวแฮนด์ครับ เราสามารถที่จะกางแฮนด์ได้เลย แล้วก็เราก็ปรับความสูงครับ ตามความสูงของผู้ใช้งานครับ พอเราได้ความสูงที่เหมาะสม ตรงนี้จะเป็นก้านล็อกเราก็ล็อกได้เลยครับ
I'm in California where it never rains. You and I were fighting and I needed space. Every day is sunny, oh, that's what they say.